ถ่ายเลยเด้อ
มันเพิ่งทำเปล่าวะ จักว่ะ มันทำอยู่ทางในเนี่ย เป่าดิ
ฮะ
อย่าอื้อเนี่ย
นี่
มุดเอ
ไอ้เข้มมึงไปไกลๆไป
ไม่เข้าไปในผมกูออกบ่ได้เลย
เสืออยู่ได้เนอะผมมึงอะ
โค้งแหลมเลย
นู่นอยู่ทางใน
ตักทอดเออมันตอดหัวเอ้ย กูถมรูนี่ปะเอากล่องมาใส่ เอาแม่เอาให้มาก่อน ถมรูเลย เอากล่องมาใส่ ผมเป่าเนี่ย เข็มยกเนี่ย เอาเลยปิดเดียวผม
เห็นรังมันยัง
ไม่เห็นรังเลยว่ะ อยู่ไงนะมึงลึกชิบหายเลย
อยู่ข้างบนอยู่แล้ว เจาะรูอยู่ข้างบน
มันต้องดูไม้นี่ออก
เข้มไปเอายาดูดมาดิ
อย่าเลือกยาดูด
กลัวมันอยู่พวงทั้งต่ำหรือเปล่า
ยาดูด
เอาว่าให้เขาม้วนมาส่ง
ไม่ค่อยดุเนาะ
ปล่อยมันอยู่นั่นแล้วมันไปเห็นอย่าง มันอยู่นั่นดีกว่าเฮียง
ว่ารู้มันอยู่ที่ต่ำ
ไหนไม่เห็นเข้ารังเลยรังไปวางไว้นู่นดูผม
นี่เปิดกล่องหน่อยเขาเนี่ย ผมปิดฝากล่องนะ เดี๋ยวค่อยไปแดดแล้วเผื่อมีรังเอารังรอนะ
นี่รูมัน
รูมันรูเหล็กเหรอวะ
เอามานี่เข้มเอามานี่
นี่กล้วยของยังไงเลย
ฮะ
กล้วยของยังไงเลย กล้วยมันเป็นถ้ำนะข้างในเนี่ย
ไม่เห็นโครงผม
ฮะ
ไม่เห็นเลยนะผมเนี่ย
ผึ้งทำแน่เลย
ถือ ถ่ายไว้ห้ามกดนะ
ลูกมันอยู่นั่นไปทำไปปิดทำไม
<laughs> หลังไหนมันเข่าเลย
ฮะ
มันเข่าเดี๋ยวเข่าหลังน่ะ ผมปิดรัง แล้วค่อยเปิดแล้วค่อยโกยออก มันหาที่เขาไม่ได้มันเขานี่ก่อนปิดก่อนมันค่อยเย็นค่อยมันค่อยออกมันลุงของเขาก่อน
เนี่ยตรงกันเขา
มีที่น้ำหวานก่อนน้ำโอ้ใครน้ำเอานี่ก่อน
น้ำลายแล้วไม่ใช่น้ำหวานแหละ
น้ำหวานน้ำเผ็ด
เฮ้ยแกมัน
ไปรอปากรู
มันบัง
อะไรนะมันนะ น้ำหวานมันนี่นะ
รอปากรู
เดี๋ยวไปไป เอาเป็นไงได้กูเห็นน่ะ
เอาเลยเนี่ยเอา เอา มีไฟแช็กนั่นน่ะ
มันไม่มีเด้
มันไปต่อให้
มันจะเอาไงตีมัน
โอ๊ยโกยโกยออกเลยอะ เดี๋ยว
โกย
เอาตอนเย็นมันก็ดูดน้ำหวาน
เนี่ยโกยเป็นหลุมอ่ะ
เอาไปโจ๊กเอาไปโจ๊ก
เข้มไปโจ๊กมาไป
ไม่ได้เบียด